ตั้งแต่ตื่นนอน
ครับ
จนถึงเข้านอนในแต่ละวันเนี่ย
ครับ
หมอ reproductive นี่เขาทำอะไรบ้างอะครับ
เอาจริงก็ตื่นตั้งแต่บางทีก็ตี 5เนาะ
ฮะ ตื่นตักบาตร
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตื่นแต่เช้าเพื่อไปเก็บไข่คนไข้อ่ะ
เก็บไข่
ครับก็จะตื่นเร็วนิดนึง
ทำไมตื่นเก็บไข่ต้องตื่นเช้าอ่ะ
อย่าง จริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเก็บตอนเช้าหรอกแต่ด้วยเวลาการทำงานอย่างผมอยู่ราชการ
อืม
เวลาในเวลาราชการเนี่ยมันเอาไปทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันต้อง
มันต้องมาทำ
ทำตอนเช้าไม่ก็เย็นไปเลย
ซึ่งก็ไม่มีใครมาเก็บไข่ตอนเย็นเพราะว่ากว่าจะรอ่เวลานู่นนี่นั่นเขาก็จะกลับบ้านกัน
ใช ใช่ ครับ
ก็เลยต้องตื่นตีห้า
ตื่นตี 5
อ๋อตีห้าก็คือต้องไปเก็บไข่ก่อน
ไปเก็บไข่
ก็ยังไงต่อนะฮะ
เก็บไข่เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็สบายแล้วเราก็คุยกับคนไข้อะไรนิดหน่อยๆเนาะแล้วเราก็มาทำงานต่อในเวลาราชการในเวลาราชการเนี่ยเราก็มีผู้ป่วยนอกอ่ะก็คือการค้นหาว่าคนแต่ละคนมีโรคอะไรบ้างต้องรักษายังไงก่อน
อืม อืม อืม
เราก็วางแผนช่วงบ่ายก็อาจจะมีเป็น special clinic อาจจะเป็นคลินิกเกี่ยวกับวัยทองคลินิกเกี่ยวกับการคุมกำเนิดช่วงเย็นก็จะเป็นการรับ job ละอันนี้เราก็อาจจะไปทำคลินิกเพิ่มเติมเนาะถามว่าแล้วผ่าตัดวันไหนมันก็จะแทรกๆอยู่ในแต่ละวัน
อืม ในแต่ละวัน
ใช่ ครับ